เจ้า Honda City Hatchback 1.0 SV ตัวนี้นะครับผมปี 2021 ใหม่กิฟเลขไมล์30,000 แล้วเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ผมตั้งขายไว้ที่ 459,000 บาท วันนี้ไม่เอาครับผม 429,000 บาทพอผ่อน 7,000 ปลายๆ 8,000 ต้นๆ เท่านั้น มาครับผมต้องบอกว่าเจ้าคันนี้นี่เข้าโครงการนะ รถโหดโกดเศรษฐกิจนะครับผมปี 2021 ที่ Hatchback 1.0 SV แบบนี้ 459,000 บาท ไม่ขายเอาไป 429,000 บาทพอนะครับผมผ่อนอยู่ที่ 7,000 ต้นๆ 8,000 ปลายๆนะ เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันสักหน่อยครับผม คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยนะ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้นะ คันนี้เรียกว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะ ดีไซน์ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะพี่ มาต่อที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็น two-tone นะ ยางสภาพพร้อมใช้งานสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาแล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวรองท็อปเลยเนาะ แล้วก็กุญแจ keyless ติดตั้งมาให้ เข้ารถไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดิมๆ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ แล้วเป็นแฮชแบ็กด้วย ก็ต้องบอกว่าแฮชแบ็กเนี่ยราคามือ 2 จะแพงกว่าตัว 4 ประตูนะ แต่ 429,000 บาทไม่แพงนะครับ นี่กล้องมองหลังติดตั้งไปให้เดิมแท้โรงงานนะครับผม เซ็นเซอร์ถอยหลังติดตั้งไปให้นะ เดิมๆเลยคันนี้เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในใหม่มาก คันนี้โหเลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลเท่านั้นนะรถวิ่ง 3 ปีวิ่ง 30,000 โลวิ่งน้อยสุดๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็มี push start ติดตั้งมาให้นะ ระบบ econ ประหยัดพลังงาน หน้าจอกลางเป็นหน้าจอไซส์ใหญ่นะครับ ของแท้ Honda เลยแล้วคันนี้บอกเลยว่ามี Apple CarPlay Built-in ติดมาให้ ซีลจอยังไม่ได้แกะจากป้ายแดงเลยนะ แอร์เป็นแอร์ระบบไฟฟ้าออโต้นะครับผม ระบบเกียร์ CVT อัตโนมัติ เบาะหนังทั้งคัน ด้านหลังกว้างขวางนะครับผม เบาะหนังสวยๆ ตึงๆ แบบนี้ไม่มียับไม่มีย่น ก็รถมันแค่ 30,000 โลวิ่งมา 3 ปี โอ้โห แทบจะเรียกว่าขับไปเซเว่นเท่านั้นหรือเปล่าทำไมขายถูกรถย้อมแมวหรือเปล่าอ่ะดูนี่นะครับ เครื่องแห้งๆ หัวน็อตไม่มีขยับ แผงกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้นะพี่ ตรวจ inspection by One Two Car มาให้แล้วเกรด A นะครับ ไหนใครถูกใจคันนี้บ้างครับผม 429,000 บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะ ออกรถ0บาทได้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ปลายๆ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ใครที่สนใจลดราคาดีๆ แบบนี้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่ inbox หรือโทรสายตรง 0954596494 หาผมวิน VKK and Son ได้เลยครับผม